สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนกันแล้วกันเด้อครับผมมื้อนี้ผมแม็กฟี่ดอมไลครับพาพี่พาน้องมาเบิ่งบ้านนะครับพิกัดมาบยางพรนะครับอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองครับ บ้านที่แม็กจะพาเบิ่งนี่ก็สิเป็นบ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยวเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม อ่าเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดจุดสี่ ตารางวาครับ สองห้องนอนสองห้องน้ำครับพี่น้องราคาบ่แพงครับราคาถูกๆเลยพี่น้องเอ้ยผ่อนอยู่ประมาณนะครับ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม นะครับทางโครงการตอนนี้ก็เป็นโครงการจัดสรรนะครับผมเป็นโครงการจัดสรรนะครับตอนนี้มีสร้างขึ้นมาอยู่ประมาณเกือบเกือบสิบกว่าหลังแล้วนะครับทยอยสร้างนะครับผม อ่าอันนี้สิเป็นหน้าบ้านนะครับหน้าบ้านเฮาก็สิปูกระเบื้อง ปูกระเบื้องให้เลย นะครับโรงรถนะครับด้านบนต่อเติมโรงจอดรถในตัวนะครับ อ่า เฉลียงด้านหน้าหม้องนี้นะครับสิเว้นไว้เป็นในส่วนของดินนะครับแล้วก็สิมีเป็นมุกด้านหน้าไว้นั่งเล่นแบบนี้นะครับอ่าห้องนอนสามารถเปิดประตูออกมาได้นะครับผมหม้องนี้นะครับนี่ เปิดประตูออกมาชมวิวได้ นะครับด้านข้างบ้านก็สิเหลือไว้เป็นในส่วนของดินแบบนี้นะครับผม <coughs> เนี่ยทางในตัวบ้านนะกว้างๆของกว้างมาเลยนะครับปูกระเบื้องฮอดพีเลย มาเดี๋ยวเราไปเบิ่งด้านในกันครับพี่น้อง นะครับอันนี้สิเป็นห้องโถงพื้นที่ด้านในนะครับผมกว้างๆแบบนี้ด้านบนเป็นฝ้าหลุมนะครับเป็นฝ้าหลุม อ่าแบ่งออกเป็นสองห้องนอนครับผมตรงนี้บ้านก็บ่ทันได้เก็บรายละเอียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพี่น้องเด้อนะครับต้องขอโทษขออภัยด้วยละกันนะครับ นี่สิเป็นห้องนอนห้องใหญ่ครับห้อง master bedroom ห้องแรกนะครับผมสิมีหน้าต่างด้านหน้าด้านข้างนะครับอ่ามีห้องน้ำในตัวนะครับผมนี่ ถัดออกมานี่ก็สิเป็นห้องน้ำนะครับไว้สำหรับต้อนรับแขกนะครับพี่น้องนี่ห้องน้ำเขาก็กว้างๆนะครับ นะครับนี่สิเป็นห้องนอนห้องที่สองนะครับผมนี่ ถัดมาฝั่งนี้นะครับหม้องนี้สิเป็นอ่าหม้องรับประทานอาหารนะครับหรือไว้ตู้เย็นนะครับก็ได้นะครับนะเป็นพื้นที่โล่งๆแบบนี้เลยนะครับ อ่า ย่างออกมาหลังบ้านฝั่งนี้ก็สิเป็นห้องครัวครับพี่น้องนะครับเฮาเฮ็ดซิงค์เคาน์เตอร์ครัวให้นะครับ อ่าต่อเติมซิงค์เคาน์เตอร์ให้แบบนี้นะครับแล้วก็เปิดประตูออกมาด้านนอกนะครับหลังบ้านนะครับหม้องนี้สิเป็นพื้นที่ซักล้างนะครับต่อที่ระบายน้ำทิ้งนะครับผมให้ซับเสร็จเรียบร้อยต่อก๊อกน้ำต่อปลั๊กไฟไว้ให้ซับเสร็จเรียบร้อยเลยครับพี่น้องนะครับบ้านก็ย่างได้รอบบ้านเลยนะครับเป็นบ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยวนะครับผมติดเฉพาะหลังคาเด้อนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถแวะเวียนเข้ามาเบิ่งกับแม็กฟี่ดอมไลได้ครับนะครับยิ่งดีพาเบิ่งบ้านสู่ขู่สู่คนครับ